คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของหงฟ้า หงฟ้างวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หงฟ้าให้เลขสองกับเลขหกชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองเจ็ด สองแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกเจ็ด หกหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหงฟ้าให้เก้าสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสองตัวออกเก้าสอง ให้เก้าสองออกเก้าสอง ถูกเลขท้ายสองตัวครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้ หงฟ้ายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อสุภาวรรณงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุภาวรรณให้เลขเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าชุดสองตัวให้ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ชุดสามตัวให้ เก้าศูนย์สาม หนึ่งสี่เก้า ห้าแปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาวรรณให้ สองเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสอง ให้สองเก้าออกเก้าสอง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้สุภาวรรณยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อยเพชรอำไพงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพชรอำไพให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขศูนย์ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรอำไพให้ เก้าสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสองตัวออก เก้าสอง ให้ เก้าสอง ออก เก้าสอง ให้บนแต่ออกล่างครับ เรามาตามกันต่อว่างวดนี้เพชรอำไพยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อวัดสุลมงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดสุลมให้เลขแปดกับเลขสองชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก ชุดสามตัวให้ สองแปดสี่ แปดสองห้า แปดสามสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาวัดสุลมให้ เจ็ดแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก แปดศูนย์เจ็ด ให้ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้วัดสุลมยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันครับมาต่อดานุสรณ์งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดานุสรณ์ให้เลขห้ากับเลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าชุดสามตัวให้ ห้าสองสี่ หนึ่งห้าแปด สามเจ็ดห้า ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดานุสรณ์ให้เลขแปดกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดให้เลขแปดกับเลขห้าเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ดานุสรณ์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาตอนอัศจรรย์ดาวตกงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอัศจรรย์ดาวตกให้เลขแปดกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดเจ็ด แปดแปดชุดสามตัวให้ แปดห้าเก้า สี่เจ็ดแปดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามแปด สามเก้า สองสาม สามสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อัศจรรย์ดาวตกจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อสุธารสงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุธารสให้ชุดสองตัวให้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดชุดสามตัวให้ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุธารสจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาโดยอัศมาพรงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอัศมาพรให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ชุดสามตัวให้ สองแปดสาม สี่แปดสอง หกสองแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อัศมาพรจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อโยสิตางวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโยสิตาให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองชุดสามตัวให้ หกสองศูนย์ หนึ่งสี่หก แปดหกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โยสิตาจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อบ้านไผ่เมืองพลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ้านไผ่เมืองพลให้เลขสามกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหกถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้บ้านไผ่เมืองพลจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อยกุยซอกกลาวงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากุยซอกกลาวให้สองชุดชุดแรกให้ชุดสองตัวให้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ชุดสามตัวให้ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้ชุดสองตัวให้ แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม แปดห้า เก้าห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากุยซอกกลาวให้สองเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้สองเก้าออกเก้าสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กุยซอกกลาวยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น สามหนึ่ง สามสี่ สามหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ชุดเด่น ศูนย์สามสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ